สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆครับ วันนี้คุยกันสบายๆยามเช้านะครับ เรื่องของทุเรียนเล็กนะครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2566 นะครับ ก็ ผมปลูกทุเรียนไว้หลายรุ่นนะฮะรุ่น แรกที่ได้รับผลแล้วก็จะเป็นหมอนทองนะครับ อายุ 16 ปีนะครับ ส่วนต้นด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็ยังไม่ครบ 1 ปีนะฮะเป็นทุเรียนที่ซื้อมา ตอนแรกๆก็กิ่งพันธุ์เล็กมากนะฮะเป็นสายพันธุ์เพียงพรนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการ เอาใจใส่รักษาใบแต่ละชุดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ ยาเคมีในการฉีดพ่นนะครับ อาจจะเป็นอะบาเมกตินหรือว่า คาบาริลนะครับ ผสมคู่กับ แคลเซียมโบรอนแล้วก็ แมกนีเซียมเพิ่มเข้าไปให้กับ ใบในแต่ละชุดแต่ละครั้งแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีหมอกเยอะแล้วก็มีกลางช่วงเช้าแดดร้อนนะฮะก็ผมผสมแมนโคเซปไปในชุดหนึ่ง ด้วยนะครับ ในปริมาณที่ เขาเขียน จำกัด ไว้นะฮะข้างๆกล่องก็ในปริมาณที่ตามนั้นได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องผสมให้เยอะมากนะฮะ ก็ ในแต่ละใบแต่ละชุดเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากนะครับที่เพื่อนๆจะต้องป้องกันเพลี้ยไก่แจ้ในรอบ ใบ ที่เพิ่งเริ่มคลี่นะฮะด้านหน้านี้จะเป็น ทุเรียนสายพันธุ์ ใบใหญ่ นี่จะเป็นสายพันธุ์แดงอินโดนะฮะในกรณีที่เราไม่ได้ ฉีด ไม่ได้ผสมแมนโคเซป ในตัว กระป๋องฉีดพ่นนะฮะในตัวยาฉีดพ่นเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเหงื่อที่ใบนะครับ เมื่อไหร่ที่เหงื่อที่ใบที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยเดินโดนแดดเขาจะ มีโอกาสที่เชื้อราไปเกาะแล้วก็ สามารถขยายวง เป็นเชื้อราได้นะฮะก็ เป็นโรค ที่บางคนก็เรียกว่าโรคราน้ำค้างนะฮะหรือว่าโรคแอนแทรคโนสนะฮะ ก็ ควรจะต้องผสมไปด้วยจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ การทำทุเรียนหลากหลายรุ่นเนี่ยมันก็ มีข้อเสียก็คือต้องผสมยาหลายรอบหลายครั้งให้เหมาะสมกับ ทุเรียนของเราในแต่ละรุ่นนะครับ ก็ ทำถ่ายคลิปเก็บไว้เรื่องของความสำคัญในการรักษาชุดใบนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะใบแดงอินโดเขาจะใหญ่มากด้านข้างจะเป็นสายพันธุ์โอชีนะฮะ สายพันธุ์ที่กำลัง มาแรงในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าเป็นทุเรียน สายพันธุ์มาเลยที่มีลักษณะ เด่นนะฮะแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูง ในมาเลยนะครับ ควบคู่ไปกับทุเรียน สายพันธุ์มูซันคิงนะครับซึ่งผลจะโตกว่ามูซันคิงนะฮะ แล้วก็รสชาติก็ character เนื้อก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับมีความนิยม เป็นอย่างมากนะฮะก็ เดี๋ยวนี้ก็นิยมปลูกกันเยอะแล้วนะครับ ก็วันนี้เก็บบรรยากาศเรื่องของการจัดการทำสวนของผมนะฮะว่า มีการปลูกหลากหลาย พืชหลายๆพันชนิดนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมะพร้าว ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับ ในพื้นที่ 4-5 ไร่หลังๆบ้านเนี่ยผมก็ จัดการสวนประมาณนี้นะครับก็ เป็นความลงตัวนะฮะอันไหนที่ ตายไปเราก็ไม่สามารถที่จะ ซ่อมแซมได้เราก็ปลูกพืชพันธุ์อื่นไปนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเราจำเป็นที่จะต้องรักษาใบชุดใหม่ไว้โดยการฉีดพ่นอย่างที่ผมบอกแต่ว่าฉีดผสมแบบจางๆนะเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะฮะจะมีมดแมลงเพราะว่าผมผสมไม่เยอะเพราะว่าตัว รอบนี้ผมผสมคาร์บาริลนะฮะก็ ไม่ได้ผสมในอัตราที่ เยอะจนเป็น ก่อให้เกิด toxic กับใบนะฮะเพราะว่าใบชุดเก่าเนี่ยมันพร้อมที่จะหลุดร่วงนะฮะผมดึงให้ดูนะฮะ รวงครูชุดเก่าที่ผ่านหน้าแล้งมาเนี่ย เห็นไหมฮะเขาไม่มีพื้นที่สีเขียวพอจะสังเคราะห์แสงได้ผมก็ต้องผสมแมกนีเซียมลงไปในยาให้ชุดนี้ เขียวเร็วขึ้นนะฮะเป็นรวงครัวที่พร้อมที่จะสังเคราะห์แสงให้กิ่งก้านของเขา มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็ สามารถให้คำแนะนำผมได้นะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับถือว่าไม่ได้ เป็นแนวเกษตรแบบลดต้นทุนครับไม่ได้ มี เงินทองอะไรมากมายในการจัดการสวนนะครับแต่ว่าเป็น แนวผสมผสานนะฮะ ส่วนเพื่อนๆที่ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถนำไปปรับใช้ในส่วนของท่านเองได้นะฮะ ก็วันนี้ช่อง ipom Family ก็ขอทำคลิป ฝากไว้แค่นี้นะฮะแล้วก็อีก15วันผมจะมาฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพิ่มแมกนีเซียมให้กับใบนะครับเพราะว่าบางต้นเนี่ย เข้าสู่ระยะที่ยังไม่ คลี่นะฮะใบเขายังไม่คลี่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็ช่วงนี้เราต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะฮะใบชุดนี้เขา ยอดของเขาจะได้ เติบโตอ้วนนะฮะแล้วก็คลี่ออกมา ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นพอคลี่ออกมาเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะมี จำเป็นที่ต้องรักษาอย่าให้มีแมลงกลางคืนมากัดกินนะครับ ด้านหน้านี้มีแล้วบ้างนะฮะ ก็ เราฉีดยาไม่ทันนะครับ ก็ อีก 7 วันหรืออีก 10 วันเดี๋ยวมาฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ช่อง ipom family ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ